อดเวลานะ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงสอนนะ สอนเรื่องการความไม่ประมาทนะ บ่ประมาทในวัย บางคนก็ยังว่ายังน้อยอยู่ ก็บ่เข้าวัดนะ เฒ่าซะก่อนเข้าวัด เห็นแต่ผู้เฒ่าเข้าวัด ก็เลยเอาเป็นแบบอย่างว่าเฒ่าซะก่อนเข้าวัด บางคนก็บ่ได้เข้าวัด บ่ได้เฒ่านะ ตายก่อนนะ เผาเทื่อเดียวคือตอนเผานะ เพราะฉะนั้นว่าบ่ประมาทในวัย หนุ่มก็ตายได้ เฒ่าก็ตายได้คือกัน เกิดทีหลังตายก่อนมีเยอะแยะไปนะ เพราะฉะนั้นก็บ่ให้ประมาท ให้เร่งมาทำบุญ พุทธศาสนาสอนเรื่องจิตเป็นสำคัญ บ่สิทาน ศีล ภาวนา โดยเน้นที่จิตเท่านั้น บำรุงจิต เฮ็ดให้จิตเข้มแข็ง ถามว่าเป็นหยังคือเน้นหนักเรื่องจิต เพราะจิตพาไปเกิด ตายแล้วซุมร่างกาย ซุมกายหยาบทั้งหลายนี่บ่มีประโยชน์ มีเหลือจิตตัวเดียวนะ ที่พาไปเกิด เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงสอนเน้นหนักเรื่องจิต ให้จิตเข้มแข็ง ให้จิตบริสุทธิ์ ให้จิตบ่เศร้าหมองนะ จิตเตสังกิลิฏเฐ ทุคติปาฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุคติย่อมเป็นที่หวังนะ ทุคติ ทุกข์ก็แปลว่าสถานที่ที่บ่เจริญ ทุคติ คติแปลว่าที่ไป ก็ไปในสถานที่ที่บ่เจริญ อันได้แก่อบายนะ หลวงพ่อก็บอกประจำ จิตเตอสังกิลิฏเถ เติมอะเข้าไป จิตเตอสังกิลิฏเฐ สุคติปาฏิกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติย่อมเป็นที่หวัง สุคติ สุขก็สถานที่เจริญ ยกอย่างสวรรค์เป็นต้น คติก็แปลว่าที่ไป ไปที่ที่ที่เจริญนะ ถ้าจิตบ่เศร้าหมอง จิตเย็น ขึ้นสู่ที่สูง จิตต่ำ จิตฮ้อน ลงสู่อบายนะ พุทธเจ้าทรงสอน หลวงปู่ก็เน้นย้ำตลอดนะ การทำบุญ ทำทุกเทื่อก็เน้นย้ำตลอดนะ ก็อย่ารำคาญ เพราะว่าเน้นให้เฮาจำ ย้ำคือย้ำหัวตะปู ตอกตะปูนะ ให้จำไว้บุญนี่สำคัญ บาปบุญมีจริง ชาติหน้ามีจริงนะ พุทธเจ้าตรัสไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในพระไตรปิฎกโดยชัดเจนเลย บุญบาปมีจริง ชาติหน้าชาติมีจริง พระพุทธเจ้าตรัสรู้กับปุพเพนิวาสานุสติญาณ เพิ่นก็ตรัสรู้ทรงระลึกชาติได้นะ มีชาติหน้าชาติในมีจริง บางคนก็เคยมาบอกของหลวงปู่ว่าบ่มีบุญ บ่มีบาป บ่มี เพราะว่าบ่เห็นโตบุญ ก็เลยบ่เชื่อนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแบบมโหฬาร ว่าง่าย แบบเข้าใจผิดแบบมหันต์เลย สำหรับชาวพุทธที่บ่เชื่อบาปเชื่อบุญนะ เพราะฉะนั้นการทำบุญมื้อนี้เป็นบุญ บุญอัฏฐะ เรียกว่าบุญกฐินนะ บางคนว่าบุญกฐินนะ โพสต์ในเฟซบุ๊กว่าบุญกฐิน บ่แม่นนะ เพราะว่าหลวงปู่ก็ยังย้ำคำเดิม คือว่าพระบ่ครบห้ารูปก็บ่เฮ็ดกฐิน บางรูปบางวัดเพิ่นว่าเฮ็ดได้ ให้เพิ่นเฮ็ดไปนะ ว่าเฮ็ดได้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป แต่วัดเฮาบ้านเฮาบ่เฮ็ดนะ พระบ่ครบห้ารูปนะ บ่ได้อยู่ในอาวาสนี่ครบถ้วนไตรมาสทั้งห้ารูปนะ วัดเฮาถือแนวนี้ วัดอื่นสิถือใดก็บ่ได้ก้าวล่วงเพิ่น บ่ว่าเพิ่นดอกนะ เพิ่นก็เฮ็ดไป เป็นบุญอัฏฐะ ยาพระก็ได้อานิสงส์แค่เดือนเดียวนะ คืออานิสงส์พรรษานะ ถ้าบุญกฐินก็อานิสงส์ต่อไปฮอดอีกเดือน 4 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ผู้ได้การกฐิน อนุโมทนากฐิน การอานิสงส์ห้าอย่างนะ อนามันจะจาโร อสมาทานะจาโร คณโภชนัง ยาวะตัตถะจีวรัง โย จะ ตัตถะ จีวรุปภาโท โส เนสัง ภวิสสติ นะ อนามันตจาโร ไปไสบ่ต้องบอกลานะ อสมาทานะจาโร ไปไหนไม่ต้องถือผ้าไปครบสามสำรับนะ บอกพระสังฆาไปก็ได้นะ อสมาทาจาโร คณโภชนัง ฉันอาหารร่วมกันได้ คณโภชนัง ยาวะตัตถะจีวรัง เก็บอดิเรกจีวรได้เกิน 10 มื้อนะ โย จะ ตัตถะ จีวรปภาโท โส เนสัง ภวิสสติ นะ ลาภสักการะอันเกิดแก่ท่านในอารามนี้บ่ต้องแบ่งผู้อื่น เจ้าของก็รับไปนะ บ่ต้องแบ่งพระสงฆ์อารามอื่นนะ นี่คืออานิสงส์นะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นปัจฉิมกาลแห่งอัฏฐกฐิน ปัจฉิมกาลสิ้นสุดมื้อนี้นะ บุญกฐินเฮา ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะ จงมาปกปักรักษาญาติโยมท่านสาธุชนนะ ให้มีความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสาร ธรรมสารสมบัติ คิดหรือปรารถนาในสิ่งใดหากเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนาท่านสาธุชนจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ